สวัสดีจ้าแม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนเที่ยงคืนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายปิดการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทใครที่ยังไม่ลงรีบลงเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้มาเน้นย้ำก่อนสิปิดนะคะก่อนเที่ยงคืนของคืนนี้นะคะ แม่ไก่อันนี้เพิ่นผ่านหัวข่าวเลยเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะคะสำหรับข่าวนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนเที่ยงคืนให้รีบลงเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ลงเนาะ วันที่ยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกสามผู้สื่อข่าวรายงานว่า เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะปิดการรับลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในวันนี้เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ตามที่ได้เคยประกาศไว้ว่าจะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบก่อนปิดการลงทะเบียนนั้น เพื่อดำเนินการปิดรับการขอทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองที่ให้เปิดยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ฉะนั้นผู้ที่เป็นลูกจ้างแรงงานอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สามารถเข้ามาลงทะเบียนได้ โดยเที่ยงคืนของวันนี้เป็นการปิด รับลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เท่านั้นไม่ได้เป็นการปิดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยผู้ที่ระบบคัดกรองไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองยังสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง ยังไม่มีกำหนดการปิดการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ขณะที่ผู้อยู่ในกลุ่มข้อมูลเพิ่มเติมก็ยังสามารถเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ได้ ต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งหลังจากการเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ระบบจะทำการคัดกรองต่อไป ว่าจะเป็นผู้ผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งหากผลการคัดกรองระบุว่าเป็นผู้ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ยังสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ ทั้งนี้ยอดลงทะเบียนล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม มีการลงทะเบียนรวม ยี่สิบแปด ล้านคน ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกไปแล้ว คงเหลือจำนวนผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคน โดยจากสถานะการตรวจสอบและคัดกรองล่าสุดพบว่า เป็นผู้ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน ไม่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดแปด ล้านคน และอยู่ระหว่างการพิจารณา หกแสน คน สำหรับกลุ่มผู้ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครองสามารถแบ่งออกได้ สาม กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์ สิบจุดหก ล้านคนได้ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผ่านการคัดกรองไปแล้ว สี่จุดเจ็ด ล้านคน ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ผ่านภายในสัปดาห์นี้นะคะ โดยในจำนวนดังกล่าวระบบคัดกรองสถานะส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรจำนวน หก ล้านคน ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ผ่าน จ่ายเงินสมทบเกิน หก เดือนจำนวน เก้าจุดสอง แสนคน เป็นนักเรียนนักศึกษา เจ็ดแสนคน และทำอาชีพค้าขายออนไลน์จำนวน สี่แสน คนนะคะ กลุ่มผ่านเกณฑ์ สี่จุดสอง ล้านคน ซึ่งในกลุ่มนี้ได้เริ่มต้นโดยโอนเงินเข้าบัญชี หรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม เรียบร้อยแล้ว สามจุดสอง ล้านคน คิดเป็นจำนวน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท โดยกระทรวงการคลังได้เร่งโอนเยียวยาต่อเนื่องทุกวันสำหรับในกลุ่มที่เหลืออีก หนึ่งจุดศูนย์ ล้านคน อีก หนึ่ง ล้านคนนะคะ จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์ สี่จุดสอง ล้านคน ไม่ได้หมายความว่าตัวเลขจะหยุดอยู่แค่นี้ เนื่องจากยังมีกลุ่มของข้อมูลเพิ่มเติม ที่อยู่ระหว่างขอข้อมูล และกลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์ สิบจุดหก ล้านคน ที่สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ถ้าทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วพบว่าประกอบอาชีพจริงตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ดังนั้นในช่วงสองสัปดาห์จากนี้ ตัวเลขกลุ่มผ่านเกณฑ์จะทยอยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ และสุดท้ายคือกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม หกจุดสาม ล้านคนซึ่งทยอยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมและได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว สี่จุดสี่ ล้านคนสำหรับส่วนที่เหลืออีก หนึ่งจุดเก้า ล้านคนขอให้เร่งไปกรอกแบบสอบถามออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หัวข้อ เพิ่มเติมนะคะภายใน สิบ วันหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเพื่อให้ได้รับทราบผลการคัดกรองหากผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาอย่างรวดเร็ว ส่วนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะสามารถไปใช้ช่องทางการทบทวนสิทธิ์ได้เช่นกันนะคะอันนี้แม่ไก่ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจเนาะจ้าเนาะ วันสุดท้ายปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทใครยังไม่ลงรีบเลยก่อนเที่ยงคืนนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวในมือนี้นะคะรายละเอียดต่างๆแม่ไก่กระแจงในข่าวแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ไก่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้ทราบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ